สวัสดีจ้า มื้อนี้ก้อยจะพามาเฮ็ดเมนูกุ้งดองน้ำปลากวนกันนะจ๊ะ สำหรับสูตรน้ำปลากวนตัวนี้ เฮาก็สามารถเอาไปดองอาหารทะเลอย่างอื่นก็ได้ บ่ว่าสิเป็นกุ้งหรือกั้ง ปลาแซลมอนเด้อจ้ะ อันนี้คือส่วนผสมของน้ำปลากวนเนาะค่ะ ก็จะมีน้ำตาลปี๊บ 400 กรัม น้ำปลา 400 กรัม น้ำเปล่า 800 กรัม ผงชูรสนิดนึง แล้วก็พริก กระเทียมเนาะค่ะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งวิธีทำกันเลยจ้ะ อันดับแรก เอาน้ำตาลปี๊บลงไปเลยค่ะ ตามด้วยน้ำปลา น้ำเปล่า ผงชูรสให้มันนัวนิดนึง เสร็จแล้วเราไปตั้งไฟเคี่ยวเลยจ้ะ กวนไปเรื่อยๆ ให้น้ำตาลมันละลายนะคะ นี่คือหน้าตาน้ำปลากวน ที่เรากวนเสร็จแล้วนะจ๊ะ มันก็สิประมาณนี้ อันนี้คือน้ำดองที่ก้อยไปแช่ตู้เย็นไว้ให้มันเย็นแล้วเนาะจ้ะ พอไปแช่เสร็จแล้ว ก้อยก็จะเอาตักมาราดกุ้งเลยเนาะค่ะ ราดให้ท่วมกุ้งเลยเด้อจ้ะ
ใส่พริกกับกระเทียมลงไปนะคะ
หน้าตากุ้งดองน้ำปลาเฮาก็สิเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้เสร็จแล้วเฮาก็เอาไปแช่ตู้เย็นทิ้งไว้จักคืนหนึ่งนะจ๊ะ แช่ตู้เย็นทิ้งไว้จักคืนหนึ่ง เราจั่งค่อยเอามากิน หรือบ่จั่งซั้นก็ 30 นาทีเนาะ ถ้าจะเอาไปเฮ็ดขายก็แช่ปิด เอาเข้าตู้เย็นไว้จักคืนหนึ่ง แล้วก็เอาไปแช่แข็งไว้เด้อจ้ะ เวลาเฮาสิขาย เฮาก็จั่งค่อยเอาออกมาละลาย แล้วขายให้ลูกค้าก็ได้ รับรองความสดคือเก่า แซ่บคือเก่าเนาะจ้ะ